บุญก็อยากทำวัดก็อยากไป แต่สถานการณ์โควิดมันไม่เป็นใจซะเหลือเกิน เราจะทำยังไงดีนะ วันนี้บลูมีวิธีที่จะทำให้ทุกคนได้บุญกันอย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปวัดให้เสี่ยงกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel The Bloo Sky วันนี้บลูจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถทำให้เราเข้าวัดทำบุญเวียนเทียนกันได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปถึงวัด ไม่ต้องไปในพื้นที่เสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้วุ่นวาย ให้หวาดระแวง ให้กังวลใจ คือนั่งทำบุญอยู่ก็ต้องมาคอยระแวงคนข้างๆ ว่าเฮ้ยจะแพร่เชื้อใส่เราหรือเปล่า หรือว่าเราจะแพร่เชื้อใส่เขาหรือเปล่า แทนที่จิตจะสงบจะได้บุญกลายเป็นจิตต้องว้าวุ่นนะคะ วันนี้บูก็เลยจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถทำบุญได้ เวียนเทียนออนไลน์ได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปวัดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าวัดทำบุญฟังพระเทศน์เวียนเทียนออนไลน์กันแล้ว เรามาดูกันก่อนว่า วันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชา มีความสำคัญยังไงทำไมเราต้องเข้าวัดทำบุญวันนี้กันด้วยค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทร 1765 สายด่วนวัฒนธรรมค่ะ เมื่อรู้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาพุทธของเราแล้ว ต่อไปบูจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถทำบุญเวียนเทียนได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปวัด ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่ในหน้าจอมือถือของบูแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นบูจะให้ทุกคนไปจิ้มตรงที่ Google ก่อนค่ะ Google หรือ Google Chrome ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย จากนั้นให้พิมพ์ว่าเวียนเทียนออนไลน์ จิ้มเลยค่ะ เข้าอันแรกได้เลยนะคะเวียนเทียนออนไลน์ .com นะคะ เวียนเทียนออนไลน์วันอาสาฬหบูชา ซึ่งเว็บไซต์นี้จะสามารถเวียนเทียนออนไลน์ได้ทุกๆเทศกาลเลย อย่างที่บูทำไปในคลิปที่แล้วน่าจะเป็นเวียนเทียนออนไลน์วันวิสาขบูชา ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ถ้าใครอยากดูก็จิ้มไปได้นะคะ บูทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะต่อไปเราจะจิ้มเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราจะเวียนเทียนออนไลน์ในวันอาสาฬหบูชาก็ได้ หรือจะเข้าพรรษาก็ได้ เดี๋ยวบูจะลองเข้าพรรษาก่อนละกันนะจิ้ม เขาก็ถามว่าให้เราลิงก์กับอะไรนะบูลิงก์กับ Facebook ละกันนะคะ จากนั้นจิ้มสตาร์ทค่ะ ค้นหาชื่อวัดแล้วเราก็จะนั่ง cab car ไปนะคะ เอาวัดอะไรดี วัดพระแก้วค่ะ จิ้มถัดไป นั่ง cab car ไปนะคะทุกคนไปวัดกัน จะมีกิจกรรมหล่อเทียนตามปีนักษัตรด้วยค่ะ เกิดปีอะไรก็จิ้มได้เลยนะคะ บูเลือกปีจอ จิ้มตรงนี้ค่ะ หล่อเทียน
โควิโท วินาศสันติ ขอโรคโควิดจงสูญหายวินาศสิ้นไปจากประเทศไทย อย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าเทอญ
หล่อเทียนเสร็จแล้วก็ถวายเทียนพรรษากันค่ะ ถวาย
คำถวายเทียนพรรษา อิมังพันเต
อิมังพันเต
พุทธปูชายะ
สัมปูชายะ
วัสสะคะตัง
ปัสสังคตัง
ปะทีปัง
ปปาติปัง
สังคัสสะ
สังคสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนปันเต
สัพเพสัญจา
ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะคะทำให้เป็นตัวอย่างก่อน
เทวตานัง
จากนั้นบูกดถัดไปค่ะ
ทีครตัง
ตักบาตรดอกไม้และรับพร ซึ่ง องค์แรกนะคะก็จะเป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวบูจะเริ่มตักบาตร จิ้มตักบาตรค่ะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติ สาครังเอวเมวะอิโตทินัง
แล้วก็จะเลื่อนไปองค์ถัดไปนะคะ
เปตานังอุปกัปปติ
องค์ที่ 2ก็จะเป็นพระอัญญาโกณทัญญะ
อิจฉิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ
เถระ ต่อไปก็จะเป็นพระ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา
ควัมปติเถระ
มณิโชติรโส
พระสารีบุตรเถระก็จะไปเรื่อยๆนะคะ
ยะถา สัพพิติโย
สาธุ
วิวัชชันตุสัพพะโร
ต่อไปค่ะ กดข้ามนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้ใบประกาศมาด้วย ถ้ากดเซฟก็กดตัวสีเหลืองๆข้างบนนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกดแชร์เนาะ แล้วใบอนุโมทนาบัตรของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ในตรงอัลบั้มรูปนะคะ กดปิดก่อนค่ะ ฮึบ กลับไปหน้าบ้าน จิ้มหน้าบ้านก่อน เวียนเทียนออนไลน์วันอาสาฬหบูชา ลิงก์กับ Facebook เหมือนเดิมค่ะ ใครจะลิงก์กับ LINE ก็ได้นะ เริ่มค่ะ เวียนเทียนคนเดียว เวียนเทียนคู่ เวียนเทียนคนเดียวละกัน ไปคนเดียวปลอดภัยกว่า ช่วงนี้ เลือก character ได้ด้วยย่อหน้าจอก่อน ผู้หญิงค่ะ อัปโหลดใบหน้า เราสามารถเลือกไฟล์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะถ่ายรูปเองใหม่ก็ได้นะคะอาบูอัปโหลดภาพก่อน อาบูเอารูปภาพที่ไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มมานะคะ จิ้ม เลือกรูปนี้ เสร็จสิ้น ใช้นิ้วปรับขนาดให้เข้ากับใบหน้านะคะ โอเคได้แล้วค่ะ ตกลง ถัดไปค่ะ ถัดไปค่ะ อันนี้ละกัน สังเวชนียสถาน ไปไหนดี บูไปลุมพินีวันละกันกดถัดไปค่ะ ขึ้นเครื่องบินไปด้วยอ่ะ เจ๋งไปอีกอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะมีเพื่อนที่ร่วมเวียนเทียนกับเราในตอนนี้ด้วยนะคะ ไปที่เดียวกันเลย โอ้ย สวัสดี เป็นไงบ้าง
ภะคะวะโตอะระ
ก็ถ้าใครมีเวลาก็ฟังจนจบได้นะคะ อันนี้บูทำเป็นตัวอย่างเนาะ อ่ะ สาธุ กดถัดไปค่ะ
อิติปิโส ภะคะวาอะระหัง
ต่อไปก็เป็นคำอธิษฐานค่ะ ก็เปลี่ยนก็ได้นะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งไทยและอังกฤษ ก็กดถัดไปค่ะ
ตอนนี้ได้ออกมาตรการควบคุมโรคโควิด-19
ฟังพระเทศน์กันค่ะ
ด้วยการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนชาวไทย เพื่อให้ชาวไทย
ก็จะเทศเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะ
มีภูมิต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บนี้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะได้รับวัคซีนดังกล่าว แต่ว่าสภาพจิตใจของบางท่านก็ยังเป็นทุกข์อยู่ พระพุทธศาสนา
ถ้ามีเวลาก็ฟังให้จนจบนะคะ
ท่านกล่าวเอาไว้ว่า
เผื่อจิตใจจะได้ผ่องใสค่ะ
1. สติ ได้แก่ความระลึกได้
ถัดไปค่ะ
การทบทวนตั้งหลัก
โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ได้ใบอนุโมทนาบุญมาอีกใบหนึ่ง สรุป โอ้โห ทำบุญครั้งนี้ได้ทั้ง2ใบ จะเซฟก็ได้หรือจะแชร์ก็ได้นะคะ โอเค กดปิด เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือวิธีการเวียนเทียนออนไลน์ในเทศกาลวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยสำหรับการเข้าวัดทำบุญเวียนเทียนออนไลน์ทำได้ง่ายๆในเว็บไซต์เดียว จะไปเดี่ยวหรือไปคู่ก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ ยังไงวันเข้าพรรษานี้ก็อย่าลืมทำบุญรักษาศีลทำจิตใจให้สงบ แล้วก็งดเว้นอบายมุขด้วยนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ บูก็ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันด้วยนะคะ ระบาดหนักรุนแรงซะเหลือเกินช่วงนี้เนาะโอ้ยยอดวันเป็นหมื่นๆนะ อย่าให้เป็นหนึ่งในนั้นทั้งบูแล้วก็ทุกๆคนนะคะ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บู แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เวลาที่บูอัพลงค่ะ เพราะใต้ท้องฟ้ายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย